บันทึก คุณภาพน้ำเสียจากน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะที่ใช้อากาศและไม่ใช้อากาศของวันที่ 24 มกราคมเวลา 18:50 น.นะคะ จากเมื่อวานตัวอย่างที่ใช้อากาศนะคะเขาจะแตกกลุ่มออกเป็นก้อนๆแต่ในวันนี้เขากลับมารวมตัวกันเป็นก้อนเดียวกันอีกแล้วนะคะ ดูจากด้านข้างนะคะ เขาจะเกาะเป็นชั้นลอยแบบนี้ค่ะ แล้วก็บนด้านหน้า มีผิวสัมผัสคล้ายไข่ เกาะอยู่บนผิวน้ำนะคะแล้วก็มีฝุ่นละอองเกาะอยู่สภาพอากาศในวันนี้ไม่หนาวแล้วก็ไม่ร้อนเกินไปค่ะ เป็นไปได้ว่าน่าจะเกิดจากสภาพอากาศที่ทำให้เขา เกาะกลุ่มเกาะตะกอนเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือข้อสันนิษฐานของหนูนะคะ ส่วนอันที่ไม่ได้ใช้ อากาศนะคะหรือก็คือที่มีฝาปิด มีแรงดันนะคะของอากาศ เกาะอยู่บนฝาแบบนี้เหมือนเดิม คุณภาพน้ำสีไม่ได้มีเปลี่ยนแปลงไปมากมายนะคะ บนกล่องก็ยังคงมีฝ้าไอน้ำจับตัวขึ้นมามากกว่าเมื่อวาน บันทึกการเปลี่ยนแปลงคุณภาพน้ำเสียจากน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะแบบที่ใช้อากาศและไม่ใช้อากาศในวันที่ 25 มกราคมเวลา 4:40 น.นะคะ สังเกตได้ว่าอันที่ใช้อากาศนะคะ มีฝ้าเกาะขึ้นหรือก็คือไข อย่างเกาะขึ้นมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดส่วนตะกอนมีการแตกตัวออกจากกันนะคะจากกลุ่มนี้แล้วก็กลุ่มนี้แล้วก็มีจุดเล็กๆประปรายทั่วไปนะคะ มีเศษฝุ่นและเศษแมลงตกลงไปส่วนปริมาณน้ำ มีจำนวนที่ลดลงนะคะ ตอนนี้น่าจะใกล้ๆครึ่งกระบอกแล้วนะคะ ส่วนกลิ่น ไม่มีกลิ่นแล้วค่ะตอนนี้ เขาไม่มีกลิ่นแล้วนะคะส่วนอันที่ ไม่ใช้อากาศ มีแรงดันอยู่บนฝาอัดแน่นเลยนะคะอากาศของเขา และเหมือนจะเริ่มมีการ ตกตะกอนเกิดขึ้น นะคะเท่าที่สังเกตด้วยตาเปล่าเขาเริ่มมีการตกตะกอนนะคะปะปลายไม่ได้หนาแน่นเหมือนกับอันที่ไม่ได้เหมือนกับอันที่ใช้อากาศนะคะ อันนี้เขามีการตกตะกอนแบบปะปลายไปบ้าง ด้านบนก็มีฝ้า เนี่ยค่ะเขาจะมีเกาะอยู่ตรงนี้ตรงนี้ที่เกาะที่จับกันเป็นกลุ่ม ส่วนด้านล่างก็ เหมือนลอยขึ้นนะคะตะกอนพยายามจะลอยขึ้นมาจับตัวกันอยู่ทางด้านบนนะคะ นี่คือในส่วนของวันนี้ค่ะ บันทึกการเปลี่ยนแปลงคุณภาพน้ำเสีย แบบที่ใช้อากาศและไม่ใช้อากาศของวันที่ 26 มกราคมเวลา ทุ่ม 10 นาทีนะคะ สังเกตได้ว่า อันที่ใช้อากาศนะคะ ก้อนตะกอนเกาะเป็นกลุ่มและจมตัวลง อาจจะเนื่องด้วยสภาพอากาศในวันนี้ที่อุณหภูมิอยู่ที่ 31 องศานะคะ ตรงเหนือผิวน้ำมีคราบไขมันเกาะ แล้วก็ยังมีแมลงตกลงไปเพิ่มนะคะ ปริมาณน้ำ ลดลงมาจำนวนหนึ่งนะคะ สังเกตได้ว่าก้อนตะกอนมีการจมตัวลงมากกว่าเมื่อวานนะคะ แล้วก็ยังมีบางส่วนที่ลอยตัวขึ้นมานะคะ ส่วนอันที่ไม่ใช้อากาศ เกิดตะกอนเพิ่มขึ้นนะคะ มากกว่าเมื่อวานนี้ และกำลังลอยตัวขึ้นสู่ผิวบนนะคะ จากเนี่ยค่ะ จะสังเกตได้จากบนฝากล่อง เขาจะเกาะกันอยู่รอบๆเกาะขอบตรงนี้นะคะ แล้วก็แรงดันอากาศ ยังมีอยู่อย่างหนาแน่นนะคะ แล้วก็เกิดไอน้ำขึ้นมาบนบริเวณฝากล่องนะคะ มีตะกอนกระจายอยู่ทั่วแต่โดยส่วนมากแล้ว กระจายขึ้นสู่ด้านบนนะคะ เหมือนพยายามขึ้นไปเพื่อเอาอากาศด้านบนนะคะ บันทึกสังเกตการเปลี่ยนแปลงตัวอย่างน้ำเสียที่ใช้อากาศและไม่ใช้อากาศนะคะ ของวันที่ 27 มกราคมเวลา 6:35 น.นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างน้ำเสียจากน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ มาเริ่มที่อันแรกกันค่ะ อันที่ใช้อากาศนะคะ จะเห็นได้ว่าตะกอน มีปริมาณจำนวนที่ลดน้อยลง และบริเวณบนผิวน้ำ มีไขนะคะ ลอยอยู่เต็ม ทั่วผิวน้ำ แล้วก็ยังมีแมลงตกลงไปนะคะ ส่วนตัวของตะกอนนั้นมีการจมตัวลงค่ะ แล้วก็ยังมีการเกาะกลุ่มเป็นก้อน จะสังเกตได้ว่าปริมาณของตะกอนนั้นมีจำนวนที่ลดน้อยลง นะคะ แล้วก็ยังมีบางส่วนที่ยังคงลอยตัวได้อยู่ ปริมาณน้ำลดน้อยลง ส่วนเรื่องของกลิ่น ไม่มีกลิ่นของน้ำยาปรับผ้านุ่มเหลือแล้วนะคะ ส่วนอันที่ ไม่ใช้อากาศนะคะ ณ ตอนนี้ ตะกอนมีการลอยตัวขึ้นมาอยู่บนกล่องบนฝากล่องนะคะหรือก็คือบริเวณบนผิวน้ำเนี่ยค่ะ เขาเริ่มมีการตกตะกอนมากขึ้นกว่าเดิมจากเมื่อวาน ปริมาณน้ำ เหมือนจะมีการลดลงมานะคะ สักนิดนึง และบริเวณฝากล่องจากแต่เดิมที่มีอากาศอัดแน่นนะ ตอนนี้คือไม่มีอากาศอัดแน่นแล้วนะคะ เป็นไปได้ว่าตะกอนพยายามลอยตัวขึ้นมาเพื่อใช้อากาศหรือก็คือออกซิเจนบริเวณบนเหนือผิวน้ำนะคะ บันทึกสังเกตการเปลี่ยนแปลงน้ำเสียแบบใช้อากาศและไม่ใช้อากาศนะคะ ของวันที่ 28 มกราคมเวลา 6:26 น.นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างจากการเก็บจากน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ สังเกตได้ว่าในวันนี้ตะกอนของตัวที่ใช้อากาศมีการจมตัวลงไปแล้วนะคะ จมตัวลงมานอนอยู่ในก้นภาชนะ โดยส่วนมากนะคะ และเขาก็ยังคงเกาะตัวเป็นกลุ่ม โดยที่เหนือผิวน้ำยังคงมีไขลอยอยู่ แล้วก็มีแมลงนะคะ เศษฝุ่นที่ตกลงไป ส่วนระดับน้ำมีปริมาณที่ลดลงนะคะ ส่วนตัวที่ไม่ใช้อากาศ วันนี้จะสังเกตเห็นได้ว่า สีของเขาเริ่มเปลี่ยน อาจจะเนื่องด้วยที่ว่ามีการรวมตัวกันของตะกอนนะคะ จับตัวกัน และเขาก็ลอยขึ้นสู่บนผิวน้ำแบบนี้ ส่วนความแข็งของลมนั้นไม่มีค่ะ มีความบางลง เขาลอยกระจายตัวอยู่ทั่วบริเวณด้านฝานะคะ อยู่รอบๆเลย และแต่ก็ยังคงมีบางส่วนที่ยังอยู่ประปรายตรงใต้ผิวน้ำนะคะ ปริมาณน้ำไม่ได้มีการลดลง แต่ปริมาณของตะกอนมีจำนวนที่เพิ่มขึ้นนะคะ สังเกตได้จากตรงนี้ เขาจะมารวมตัวกันทางด้านข้างขอบค่ะ มีแค่บางส่วนที่อยู่ทางด้านตรงกลาง ยังกระจายตัวกันอยู่นะคะ บันทึกสังเกตการเปลี่ยนแปลงน้ำเสียนะคะ แบบที่ใช้อากาศและไม่ใช้อากาศของวันที่ 29 มกราคมเวลา 6:55 น.นะคะ มาเริ่มจากอันที่ใช้อากาศนะคะ ตะกอนจมตัวสู่ใต้น้ำไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าเขา ตะกอนเริ่มตายแล้วหรือเปล่า อันนี้หนูแค่สันนิษฐานนะคะ มีไข่เกาะอยู่ทั่วผิวหน้าน้ำ ส่วนปริมาณน้ำมีการลดลงนะคะ ส่วนสีของน้ำไม่ขุ่นเท่ากับสัปดาห์แรกนะคะ มีความใส แต่ก็ไม่ถึงกับใสมากค่ะ แต่ก็ไม่ได้ขุ่นมากเช่นกัน ตะกอนในวันนี้จับตัวกันเป็นกลุ่มก้อนนะคะ เป็นก้อนใหญ่ มีก้อนเล็กบ้างประปรายนะคะ ส่วนอันที่ไม่ใช้อากาศ สังเกตได้ว่าวันนี้ ตะกอนลอยขึ้นสู่ผิวน้ำหมดเลยนะคะ เกาะอยู่บริเวณขอบกล่องแล้วก็มีตรงกลางกล่องบ้าง ส่วนอากาศไม่มีค่ะ บุ๋มลงไปแล้ว เป็นไปได้ว่าเขาขึ้นมาเพื่อทำการ แลกเปลี่ยนก๊าซนะคะ ส่วนสี มีความใสขึ้นมานิดนึง ไม่ขุ่นเท่ากับ สัปดาห์แรกเช่นกันนะคะ ความเปลี่ยนแปลงในสัปดาห์ที่2นี้ก็คือ ตัวที่ไม่ใช้อากาศเริ่มมีการตกตะกอน จนสังเกตเห็นได้ชัดในวันที่ในสัปดาห์นี้นะคะ ก็คือว่า เขา มีการจับกลุ่มกัน เป็นไปได้ว่าเขาทำปฏิกิริยากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านกับภายในด้านใน แต่ก็ยังมีบางส่วนที่ละล่องละลอยอยู่ แต่ก็ยังเป็นส่วนเล็กๆค่ะ บันทึกการเปลี่ยนแปลงคุณภาพน้ำเสียของวันที่ 30 มกราคมเวลา 6:20 น.นะคะ เป็นการเก็บตัวอย่างมาจากน้ำยาปรับผ้านุ่ม โดยเป็นการสังเกตการแบบใช้อากาศและไม่ใช้อากาศนะคะ เริ่มจากตัวที่ใช้อากาศกันค่ะ วันนี้ ตะกอนจมตัวลงเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ มี น้ำที่ปริมาณลดลงเหลือ อยู่ประมาณ <laughs> จะเรียกว่าครึ่งได้ไหมก็ครึ่งอะเนาะคะ แล้วก็จะเห็นได้ว่าจะมีคราบตรงนี้ เป็นไปได้ว่ามันมาจากไข่นะคะ ที่เขาเกาะอยู่บริเวณผิวหน้าของน้ำ ตรงบนบริเวณผิวน้ำยังคงก็มีแมลงตกลงไปแล้วก็มีไข่นะคะ มีฝุ่นบ้างประปราย ส่วนตัวที่ ไม่ใช้อากาศนะคะ จะสังเกตได้ว่าตะกอนมีการจับตัวกันอยู่รอบๆขอบกล่องนะคะ ความดันของกล่องเบาลงค่ะ แล้วก็ยังมีไอน้ำ เกาะอยู่บริเวณฝากล่อง ส่วนสี ของทั้งสองกล่องนะคะ แบบที่ใช้อากาศและไม่ใช้อากาศสีของน้ำ มีความขุ่นเล็กน้อยนะคะ ไม่เท่ากับสัปดาห์แรกที่มีความขุ่นมากๆจากน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ ตะกอนมีการลอยตัวขึ้นสู่ผิวน้ำ อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาขึ้นมาเพื่อรับ อากาศที่อยู่บริเวณ บนด้านบนฝากล่องนะคะ